มาค่ะ มื้อนี้พุ่มพวงสิพาหมู่เจ้ามาสอยผือ ต้นผือนะคะ นี่เขาเรียกว่าต้นผือ เอาใช้ทำอะไรรู้ไหมคะ เอาใช้ทำสาด สาดคืออะไร นี่สาด คือตัวนี้นะจ๊ะ นี่ เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าสาด ทำเสร็จแล้วเราเอาไปตากแห้งไว้ นี่จ้ะ ผ่าออกเป็นสองซีก ถ้าต้นไหนมันต้นใหญ่ เราก็ผ่าออกเป็นสี่ซีก สามซีก แล้วแต่เขาเจ้าปลูกไว้นะนะคะ แล้วเราก็ไปตัดมา มาทำสาด เอาไว้มาตำสาด เวลามันแห้งตอนใดเราค่อยตำได้จ้ะ ต้องเอาไปตาก เอาไปผึ่งให้มันแห้งก่อนนะจ้ะ มันค่อยจะตำได้นี่ เห็นไหม ตำสาด คนอีสานเขาจะเรียกตำสาด อันนี้เป็นต้นผือ ถ้าบ้านพุ่มพวงเขาเรียกว่าต้นผือ ต้นผือเป็นลำๆ ลำๆ เขาตัดมาสดๆ เอามาสอย สอยไว้ มื้อละเล็กมื้อละน้อย เฮาว่างมื้อใดเฮาก็เฮ็ด ถ้านั่งหลายมันสิเป็นปวดเอวนะคะ พุ่มพวงก็ค่อยเฮ็ดไป ทุกมื้อได้มื้อละน้อยก็เอา นี่ค่ะ แล้วก็พอมันสอยเสร็จแล้ว มันแห้งเสร็จแล้ว มันก็สิเป็นแบบนี้ นี่คือตัวที่ตากแห้งแล้ว พอตากแห้งเสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นคนละสี เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม นี่ ถ้าถ้าเราไม่เอาสีพื้นแบบนี้ เราเอาไปย้อมให้มันเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ นี่คือการย้อม นี่ถ้าเฮาบ่ย้อม ไม่ย้อม ไม่สลับสี เอาแบบง่ายๆ เอาแบบสีนี้เลย ถ้าแห้งแล้วเป็นแบบนี้ นี่ นี่คือแห้งแล้ว นี่ ผ่าครึ่งออกแล้ว หรือภาษาอีสานเอิ้นว่าสอยออกแล้ว ตอนแรกมันเป็นลำสดๆ แบบนี้ เป็นลำสดๆ เสร็จ ผ่าครึ่ง ปื๊ด ผ่าครึ่งเสร็จ ปึ๊บ เอาไปตาก ตากสองสามวันเป็นแบบนี้ อันนี้ตากหกวัน ห้าหกวันแห้งแบบนี้